ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ รองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริม วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็ จะมาร่วมศึกษากับอาวุโสเรื่อง บุญ มีกี่อย่างนะครับ บุญ บุญต่างๆเนี่ย อืม เริ่มต้นจาก บุญวาสนานะครับ บุญวาสนา บุญวาสนานี่เกิดจากการให้ทาน การให้ทาน เช่นเราให้ทานต่างๆ เช่น สร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ เช่นสร้างวัดสร้างวาสร้างวิหาร คือการให้ให้ทานเนี่ยให้ไปภายนอกจะได้กลับมาเป็นบุญวาสนา ตรงนี้ก็จากประจักษ์หลักฐานก็คือ ในสมัยพระอาจารย์ตักม้อ พระอาจารย์ตักม้อเนี่ยไปที่ประเทศจีน หวังว่าจะไปเผยแพร่ธรรมะให้กับพระเจ้าเหลียงอู่ตี้นะครับ พระเจ้าเหลียงอู่ตี้เนี่ยท่านเป็นคนบุญ พระองค์เป็นคนบุญชอบสร้างวัดทุกๆพื้นที่เลี้ยงภัตตาหารเจ ตั้งโรงทานทำสารพัดนะครับ เมื่อพระอาจารย์ตักม้อไป ไปถึง พระเจ้าเหลียงอู่ตี้ก็ถามว่าการที่พระองค์ได้ทำทานต่างๆเนี่ย มีบุญกุศลหรือไม่ พระอาจารย์ตักม้อตอบว่าไม่มีเลย พระเจ้าเหลียงอู่ตี้ก็ไม่พอใจ ก็เชิญพระอาจารย์ตักม้อให้ออกไปจากวัง ตรงนี้คืออะไร ตรงเนี้ย คือการเข้าใจ เรื่องบุญกุศลกับบุญวาสนาเนี่ย ยังไม่ชัดเจนนะครับ ยังไม่ชัดเจน คือเขาถามว่าบุญกุศล พระอาจารย์ตักม้อก็บอกบุญกุศลน่ะไม่ใช่ แต่ก็ไม่ได้ชี้แจงว่าตรงที่ทำน่ะ มันเป็นบุญอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าบุญวาสนานะครับ บุญวาสนาต้องทำกับภายนอก อันนี้นี่คือบุญวาสนานะครับ แล้วบุญกุศลเนี่ยเกิดจากอะไร บุญกุศลเนี่ย เราต้องดู กุศลอกุศลกรรมบทสิบ ในปรมิตา คือหมายถึงข้ามฝั่งอะ ในปรัชญาปรมิตาสูตรเนี่ย คือเราจะกลับฝั่งอมตะธรรมเนี่ย ระยะทางเนี่ย สิบหมื่นแปดพัน ไมล์อืม ถ้าสิบหมื่นก็คือหนึ่งแสนนะครับ คำว่า หนึ่งแสนหรือว่าสิบหมื่นเนี่ย แบ่งเป็น เราจะเดินทางให้ได้สิบหมื่น สิบหมื่นลี้สิบหมื่นไมล์อ่ะคือภาษาเนี่ยบางครั้งก็สับสนนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร เอ่อหนึ่งแสนไมล์ก็ได้เอ่อเอาเอาให้ที่เข้าใจเนาะคนไทยเราเข้าใจเรื่องไมล์ไม่เข้าใจเรื่องลี้อ่ะเอ่อ เอ่อหนึ่งแสนแปดพันไมล์ ระยะทางตรงเนี้ย เราจะเดินทางยังไง อกุศลกรรมบทสิบเนี่ยหนึ่งข้อก็หนึ่งหมื่นไมล์ ถ้าเราละถ้าเราละ ไม่สร้างอกุศลกรรมบทสิบเนี่ย ได้เราก็จะเดินทางได้เอ่อ หนึ่งแสน ไมล์แล้วใกล้แล้วนะครับเพราะว่าระยะทางมันแสนแปดพันอ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นบุญกุศล และอีก แปดพัน ก็คือเราละมิจฉามรรคมิจฉามรรคก็ตรงข้ามกับ อริยมรรคมีองค์แปดอ่ะเราก็จะทำได้อีก แปดพัน ไมล์ ถ้าใครละอกุศลกรรมบทสิบได้ ละมิจฉามรรคได้ถึงฝั่งอมตะธรรมแน่นอนครับอืม ตรงเนี้ย คือบางอย่างโดยภาษาแล้วเนี่ยอาจจะ การแยกแยะเนี่ยมันจะเข้าใจค่อนข้าง ยากเพราะการปลูกฝังของแต่ละคนเนี่ย ปลูกฝังมาบางทีก็ ไม่ครบ บางทีก็เกิน เราต้อง เราต้องวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันใช่หรือไม่ใช่ มันมีบุญได้สองอย่างแล้วนะครับมีบุญวาสนาบุญกุศล บุญกุศลเนี่ยมันเกิดจากการรักษาศีลเจริญภาวนานะครับคือไม่ พอเรารักษาศีล แล้วก็ ทำสมาธิ ทำให้เกิดเห็น เห็นว่า อะไรคือผิดอะไรคือถูก แล้วไม่กระทำผิด เนี่ยคือเขาเรียกว่ากุศล อืมกุศลเนี่ยมันค่อนข้างลึกลับ กุศลเนี่ยต้องทำภายในนะครับทำภายนอกไม่มีกุศล อืมต้องทำภายใน ภายในภายในใจของเราอ่ะต้องทำภายใน เขาจึงบอกว่าบุญทำแทนกันบุญวาสนาทำแทนกันได้แต่บุญกุศล ทำแทนกันไม่ได้ บางทีเราฟังมาไม่ได้สับ หรือจำมาไม่หมดเนี่ย ก็บอกเราจะรักษาศีลแทนกันไม่ได้เราจะทำสมาธิแทนกันไม่ได้อันนี้ถูกต้องครับ แต่ถ้าเป็นบุญวาสนาเนี่ย เออมันทำภายนอกไงทำภายนอกทำแทนกันได้ เช่นมีคำกล่าวว่าเรากินข้าวแทนใครไม่ได้ใครกินใครอิ่มอัตหิอัตโนนาโถทำแทนกันไม่ได้ตรงนั้นมันมันถูกส่วนหนึ่งนะครับถูกไม่หมดอะ เพราะว่าถ้าเราถ้าเป็นบุญวาสนาเนี่ย เราเลี้ยงอาหารเนี่ยเราเลี้ยงอาหาร คน ห้าร้อยคนเนี่ย เรากินแทนคนห้าร้อยคนไม่ได้แต่เราทำอาหารให้คนห้าร้อยคนกินอิ่มได้ เออ เนี่ยเราเรา คือของอะไรทุกอย่างเนี่ยหลักธรรมของฟ้าเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูก คือมันเพียงแต่ว่ามันคนละมุมเท่านั้นเองเออ จะตรงเนี้ยเราต้องแยกให้ออกระหว่างบุญวาสนาบุญกุศล แล้วยุคที่ยุคสุดท้ายปลายกลับเนี่ยมันจะมีบุญอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมาซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยได้ยินเลยบุญตรงนี้ไม่เคยมี เขาเรียกว่า บุญใช้หนี้ เอ่อบุญใช้หนี้ บุญใช้หนี้นี่เกิดขึ้นตอนไหน เกิดขึ้นตอนที่เรารับธรรมะ เรารับธรรมะเนี่ยเงินบุญวันที่เราไป ถวายชื่อนามสกุลพร้อมเงินทำบุญเนี่ยเพื่อถอนจากบัญชียมโลกแล้วก็ พระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์นี่มีฤทธิ์มากนะครับเป็นถึงพระวิสุทธิอาจารย์เนี่ย เอาเงินที่เราทำบุญวันรับธรรมะ ไปให้เจ้าหนี้เพราะว่าเจ้าหนี้เนี่ย ถ้าเรารับธรรมะเราพ้นเวียนว่ายตายเกิดแล้วน่ะเจ้าหนี้เขาจะร้องต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อพระแม่องค์ธรรมแล้วเขาจะทวงหนี้ที่ไหนอ่ะ เขาจะไปทวงที่ไหนคือมันความยุติธรรมไม่มีหรือเออเขาจะบอกอย่างนี้ แต่พระอาจารย์ก็ไกล่เกลี่ยว่าเออ เรา คือทวงหนี้อ่ะ ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาจะกลับคืนเข้าพุทธาลัยแล้ว แต่เขาจะต้อง เขาก็ต้องมีของแลกเปลี่ยนเจ้าหนี้เขาถึงจะยอมนะครับมีของแลกเปลี่ยน มีของแลกเปลี่ยนก็คืออะไรก็คือเนี่ยเขาให้ทำบุญตอนรับธรรมะ มีหลายคน บอกให้ทำให้หมดกระเป๋าเลยเทลงไปเลยให้มันให้มันได้ ผู้น้อยก็สงสัยอยู่ในใจว่ามันเท่าไหร่กันแน่ ที่จะทำบุญใช้หนี้ให้เจ้าหนี้ที่ไปไกล่เกลี่ยกันแล้วอ่ะก็เลยมาวิเคราะห์ เอ๊ะมันมีคำว่าค้ำประกันให้สามปี ค้ำประกันหนี้ให้สามปี ค้ำประกันเพื่ออะไร เพื่อให้เวลา ผู้น้อยเคยถามอาวุโสหลายๆท่านว่าการรับธรรมะทำบุญร้อยหนึ่งบ้างยี่สิบบาทบ้างห้าสิบบาทบ้างคนรวยเป็นพันล้านทำแค่สามพันผู้น้อยเคยเห็นอืม ก็ไม่ก็เขาไม่รู้ไง ถ้าถ้าที่เขาทำกันเป็นแสนๆเนี่ย เออเขาทำเป็นบุญวาสนาหมดมันไม่ได้เป็นบุญใช้หนี้ไง เพราะไม่ได้ไม่ได้ผ่านใบคำขอไม่ได้ผ่านพระอาจารย์ แต่พระอาจารย์ กล่าวว่า หลายคำยากกล่าวอะหมายถึงพูดไม่ได้เพราะถ้าพูดเนี่ย มันส่งผลให้ บางครั้งไม่ถึงเวลาจะพูดเนี่ย พูดมันก็เสียหาย ถามอาวุโส อาวุโสก็บอกว่าพูดไม่ได้ เดี๋ยวคนเข้าใจผิด คิดว่ามาหลอกเอาเงินคนไทย ถ้าบอกว่าพันหยวนก็เกือบเกือบห้าพันนะครับ พันหยวนเนี่ย ที่ ผู้น้อยขอพระอาจารย์นะว่า มันเท่าไหร่แน่เนี่ย พระอาจารย์ก็ให้เรื่องหนี้หายไปไหนใช้พันหยวนน่ะ ก็แสดงว่าถ้าถ้าเราต้องการหมดหนี้ ก็ต้องทำบุญถึงพันหยวนน่ะ ที่ว่าค้ำประกันสามปี พระอาจารย์ให้โอกาส คนบอกว่าไม่มีเงินหรอก ตั้งห้าพันเนี่ย พระอาจารย์ก็ให้ผ่อนวันละหยวน ก็คือให้ผ่อนวันละห้าบาท การผ่อนวันละห้าบาทเนี่ย ที่ผู้น้อยไปเอ่อเสนอในจังหวัดต่างๆ หลายจังหวัด ทุกคนโอเคครับ ทุกคนทำได้ เพราะอะไร เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคเงินผ่อน เหมือนธรรมะที่เรารับเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ เป็นธรรมปฏิเวท ธรรมปฏิเวทนี่คือตรงสุดท้าย มันมีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนี่ย คือเรารับผลก่อน แล้วเราค่อยไปชดใช้เหตุ เหมือน เหมือนตอนเนี้ย ถ้าเราเป็นราชการหรือว่าเรามีเงินก้อนเล็กๆ ไปดาวน์รถ เอารถมาใช้ก่อน ดาวน์บ้าน เอาบ้านมาอยู่ก่อน แล้วเราก็ค่อยๆผ่อนไป ไม่ต่างกันครับ ทางโลกทางธรรมไม่ต่างกัน อยู่ที่เราจะ พลิกแพลงแล้วก็นำมาใช้นะครับ เอ่อ เพราะเรา เพราะเมื่อเราได้ว่าพันหยวนแล้วเนี่ย อืม ใช้หนี้หมดเนี่ย แล้วจะพูดยังไงให้คนเข้าใจ ตอนนี้ <laughs> มีปัญหานะครับ มีปัญหาว่าจะพูดยังไงให้คนเข้าใจ ผู้น้อยก็ทำมานานหลายปีแล้ว ไอ้เรื่องเนี้ย ก็ทำมาแล้วหลายปีแล้ว ก็พยายามพูด ให้คนเข้าใจ เล่าเรื่องหนี้หายไปไหนใช้พันหยวนบ้าง แล้วก็ถามทุกคนว่าผ่อนวันละห้าบาทไหวไหมครับ ทุกคนก็บอกว่าไหว ก็ทำมาทำมาเนี่ย จนถึงทุกวันนี้ แต่ก็ มันก็ลำบาก ตอนหลังเนี่ย ถึงก็ต้องมีการให้หยุดทำ หยุดทำ เอ่อ น้อยก็ทำไงดีอะ เศร้าใจเนาะ คือเผยแพร่ขวัญวิญญาณของสือจุนเนี่ยเผยแพร่ไม่ได้ น้อยก็เศร้าใจ พระโพธิสัตว์ ขอพระอาจารย์ ขอพระโพธิสัตว์กวนอิมผู้มีมหาเมตตา พระองค์ก็เคลียร์ เคลียร์ ว่าตั้งปณิธานข้อนี้มันตั้งไม่ได้จะทำยังไง เอ่อ เมื่อ พระโพธิสัตว์กวนอิมก็บอกว่า อ้าว เคลียร์ พอเคลียร์เสร็จ นี่คือรูปของหมาเตียนหนุนซือนะครับ พอพระโพธิสัตว์กวนอิมเคลียร์ได้สองอาทิตย์มีคนมาบอกผู้น้อยอะว่าตอนนี้เคลียร์ให้แล้ว พอสองอาทิตย์หมาเตียนหนุนซือมาบอกว่า อ่ะตั้งเป็นปณิธานส่วนตัวได้แล้วไม่ว่ากัน ตั้งได้หมดทุกคนโอ้สบายมากเลยเนี่ยตอนนี้ใครๆก็รู้จักนะครับเนี่ยท่านอยู่ไต้หวันครับ แม้กระทั่งมิพักโพธิสัตว์เนี่ย ก็เคยมาให้เรา ต้านภัยพิบัติกาบพันกาบตั้งปณิธานหนึ่งข้อเนี่ยมันตัวเล็กมากเลยอยู่ตรงเนี้ย อ่ะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าบางบางคลิปก็เห็นชัดนะครับ ตั้งปณิธานหนึ่งข้อ คุณน้อยก็บอกว่าอ่ะ ชวนให้คน เนี่ยมันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้การตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยเดินได้ ตอนนี้เดินได้แล้วอ่ะ ก็จะมากราบเรียนอาวุโส ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูก ที่มีความปรารถนาดีแม่พ่อก็ปรารถนาดีต่อลูกเนาะ เราก็ตั้งให้ลูกได้ เอ่อตอนนี้ห้าวจาวลิ่งมา พระแม่องค์ธรรมเมตตา ให้คนเข้าถึงอภัยทานอโหสิกรรมเนี่ย จะทำยังไงดีถึงจะทำให้คนเข้าใจ ก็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 ใช้ทุกวิถีทางแหละก็เลยโปรโมชั่นขึ้นมาทำหนึ่งได้หนึ่งเออตอนนี้ถ้าคุณพ่อตั้งหนึ่งเราตั้งให้คุณพ่อหนึ่งคนแถมแม่ให้หนึ่งคนด้วยเออ เนี่ย ตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย ใช้พันหยวนเท่าเดิมถ้าถ้าไม่มีโครงการห้าวจาวลิ่งมาเนี่ย ต้องใช้ถึง สองพัน หยวนน่ะผ่อนวันหนึ่งแทนที่จะผ่อนห้าบาทต้องผ่อนสิบบาทอะเออ เนี่ยเบื้องบนเมตตาสุดๆแล้วอะอืม เราก็เรายังให้สิทธิพิเศษอีกเป็นสะพานนี่ปณิธานสองข้อเนี่ยคือตั้งปณิธาน มหาอภัยทานเนี่ยหนึ่งข้อนะอีกข้อสองก็ตั้งได้ว่าจะทำบุญแทน ญาติสนิทมิตรสหายได้ ตั้งสองข้อเลย แบบว่าบุญที่เราทำอ่ะ บุญที่เราทำที่สถานธรรมเนี่ย เราขอเปลี่ยนเป็นบุญใช้หนี้ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนผ่านใบคำขอนะครับไม่ได้เปลี่ยนโดยปณิธานเนี่ยมันจะเป็นบุญวาสนา อืมที่เราทำกันเนี่ยมันเป็นบุญวาสนาหมดเลยไม่มีบุญใช้หนี้ เอ่อตอนนี้เราตั้งปณิธานว่าเราเปลี่ยนเลย เอ่อเปลี่ยนจนครบพันหยวนเพราะปกติเราก็ทำบุญกันอยู่แล้วอะเอ่อตรงนี้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแค่ว่าเอ่อแค่เราศรัทธาเองใช้ความศรัทธา เอ่อ ที่ผู้น้อยไปไปพูดแล้วมีคนทำเนี่ยบางคนก็ทำให้หมดเลยตัวเขาเองสามีภรรยาพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานทำให้หมดเลยเอ่อลงชื่อไปเลยคนหนึ่งร้อยชื่อ เอ่อได้ห้าสิบชื่อได้สามสิบชื่อได้ เอ่ออาวุโสบางคนเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้อ่ะ มันจะมีผลยังไงเออมีคนถามอีกเออตอบคำถามก็ ตอบคำถามข้อนี้ไปได้เลย การทำชาวป่าเอินป่าเนี่ยไม่ต้องให้เขารู้เพราะว่าเราใช้เครื่องมือไง เอ่อเหมือนรัฐบาล เอ่อส่งเงินคนละครึ่งหรือเงินช่วยเหลือคนเนี่ย แค่มีชื่อนามสกุลเขากดคลิกเดียว ยุคนี้มันใช้เครื่องมือไงมันเข้าเป๋าตังทุกคน มันก็เหมือนธรรมะก็เหมือนกันธรรมะนี่ล้ำหน้ากว่าทางโลกอีกแต่ตอนนี้ว่าเราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเท่านั้นนะครับอยู่ตรงนี้ เอ่อ ตอนเนี้ยก็จะบอกอาวุโสว่า เราเป็นลูกกตัญญูเนาะเราก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ เอ่อถ้าพอมีตังค์หน่อยนะทำให้ปู่ย่าตายายเออเราทำได้ เอ่อถ้าถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ไม่มีการบังคับแล้วแต่สมัครใจนะครับทำให้ลูกทำให้หลาน ทำให้ได้หมดเลย เอ่อ เราก็ ตอนกู้เปิ่นถูเฉียงเนี่ย มันมีว่าเอ๊ะต้องตั้งสถานธรรมเยอะๆเพื่ออะไร เอ่อสถานธรรมก็เหมือนคาแคร์ล้างรถอะตั้งเยอะๆเพื่ออะไร คาแคร์ตั้งไว้ล้างรถใช่ไหมครับสถานธรรมก็ตั้งไว้ล้างหนี้ซึ่งกันและกันเอ่อไว้ตั้งล้างหนี้ซึ่งกันและกัน คนที่ถวายรายชื่อเนี่ยจะได้รับการอภัยทานหมดแล้วก็จะได้เป็นชาววีรธรรม ได้รับการคุ้มครองจากพระโพธิสัตว์กวนอิมพระอาจารย์จี้กงนะครับ แล้วพระพุทธพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ก็จะคุ้มครองหมดเลย สมัยก่อนไม่มีตรงนี้นะครับหลายคนทำใจที่จะเชื่อยากแต่ก็เชื่อนะครับไม่มีไม่ไม่เสียหายอะไร สมัยก่อนแค่แค่ชิงโค ก็พระโพธิสัตว์กวนอิมก็ค้ำประกันให้ และคน ญาติธรรมเราตาดำๆอ่ะที่รับธรรมะแล้วเป็นล้านล้านคนอ่ะที่หายไปอ่ะเราจะช่วยเขายังไง เราก็ต้องใช้แบบนี้แหละใช้เครื่องมือนี่แหละช่วยเขา ให้เขาได้ให้อภัย แล้วตอนเนี้ยเหตุปัจจัยประจวบเหมาะคือภัยพิบัติเนี่ย ภัยพิบัติเนี่ยเราต้องใช้อภัยต้านภัย พอมีอภัยภัยก็จะไม่มี ที่บอกหลายๆคลิปว่าเจ้าหนี้นายเวรพญามารอสูรเนี่ยเขาก็ต้องการได้รับการอภัยทานเหมือนกัน แล้วเราก็ใช้หลักธรรมของฟ้าเป็นผู้ให้ก่อน อพอเขาได้รับเขาก็ต้องให้อภัยอยู่แล้วเพราะว่ามัน มัน มันเป็นการโปรดสามโลกอ่ะมันมีวิธีการมีเครื่องมือ จึงทำได้ไงไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเออไม่ใช่ว่าไม่มี เนี่ยตอนนี้เราก็มารู้แล้วนะครับสามอย่างบุญวาสนา บุญกุศล บุญใช้หนี้ เราจะเข้าพุทธาลัยอ่ะ บุญวาสนาเราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ บุญวาสนานี่ใช้ในการใช้เฉพาะในโลกนี้ แต่ถ้าเราจะกลับ แต่มันไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราเราเราแค่ครบพันหยวนต่อไปเราทำบุญอีก มันก็จะกลับมาเป็นบุญวาสนาอีก ไม่ต้องกลัวหมดนะครับ มีคำถาม ถ้า คนรับธรรมะแล้ว ทำบุญอภัยทานแล้ว ยังไปทำผิดอีก เออ มีหลายคนยังกล่าวตรงนี้ ยังถามมาคำถามมันถือโอกาสตอบนะครับ ตรงนั้นมันเป็นความผิดใหม่ ซึ่งน้อย เอ่อ น้อยกับมากเนี่ย มากคือ หกหมื่น ปี น้อยคือ เอ่อ ไม่เกินร้อยปี น้อย เกิดมาเนี่ย อย่างลูกเราเกิดมาแล้วให้เขาทำบาปไปจนตายอ่ะ มันก็ไม่เกินร้อยปี ถ้านอกนั้น เอ่อ มันก็ มันก็น้อยอ่ะ เทียบกับ หกหมื่น ปีแล้วมันต่างกันเยอะ เพราะโครงการเนี่ยมันทำล้างหนี้เก่าซึ่งกันและกัน ซึ่งไม่เกี่ยวกับหนี้ใหม่นะครับ มีหลายคนยังติดใจว่าถ้าหนี้ใหม่ให้ไม่ได้แล้วหนี้เก่าจะให้ได้ยังไง เอ่อ เรา เราต้องเปิดใจนะครับ เพราะเก่ากับใหม่เนี่ยมันต่างกัน ถ้าเราทำไว้มันก็ไม่เสียหายอะไร เนี่ยตรงนี้ก็คือวันนี้ก็เราก็ได้มาเผยแพร่ วิธีการ ถ้าเราอยากให้พ่อแม่ของเราอายุยืน เอ่อ ได้รับการค้ำประกัน เราก็ทำบุญมหาอภัยทานให้ท่าน เราอยากให้ลูกเราปลอดภัย ไม่เจออะไรต่างๆเนี่ย คือปกติมันต้องเจออยู่แล้วแหละ แต่มันถ้ามาเพิ่มวิบากกรรมไปมันจะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราตัดวิบากออกมันจะเหลือแค่ห้าสิบมันก็เบานะครับ เบา มันจะเบาลงอ่ะ คือจากมาก เคยได้ยินตอนพระอาจารย์ค้ำประกันให้ จากเล็กก็หายไป จากหนักก็เป็นเบา เนี่ยมันเหมือนกัน เนี่ยเรา เรา แล้วเราถ้าทำโครงการนี้เราจะได้รับการค้ำประกันตลอดกาล จนหนี้เวรเป็นอโหสิกรรมเลยนะครับ หนี้เวรนี่มันมีหมดอายุได้ด้วย เออ เขาหมดอายุ หลายคนยังบอกว่า เอ๊ะ มันจะหมดได้ยังไงเนี่ย มีคำถามมาก ว่าหนี้กรรมอ่ะ หนี้กรรมก็คือเวรนะครับ มันหมดได้ยังไง มันไม่ มันไม่ได้หมดปุ๊บปั๊บ แต่มันหมดอายุ เมื่อได้รับการค้ำประกัน เมื่อ เพราะว่าเวลามันต่างกันไง พอเรา พอเราเข้าพุทธาลัยได้เนี่ย ในพุทธาลัยเนี่ย วันหนึ่งเท่ากับข้างนอกนี่ โอ้ย เป็นร้อยร้อยปี หลายร้อยปีด้วย เออ เนี่ยมันจึงหมดอายุ มันจึงหมดได้ด้วยวิธีนี้แหละ เออ เพราะว่าเราทำงานตอนทำงานธรรมะเนี่ย เราไม่ได้ทำงานด้วย ตัวเราคนเดียว ต่างคนต่างก็เป็นสะพานบุญให้กันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็เบื้องบน ก็ต้องอาศัยพวกเราเนี่ยทำนะตรงนี้มันจึงมันจึงยิ่งใหญ่พูดถึงความยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าธรรมะอ่ะ กราบเรียนอาวุโสทุกท่านนะครับช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันทำ ตรงเนี้ยโลกจะสันติภาพ พี่น้องก็จะปองดอง สาเหตุเพราะว่ามันมีวิบากกรรมมาทำให้ยุ่งเหยิงไงพอไม่มีวิบากกรรม หรือว่าค้ำประกันแล้วเนี่ยมันก็จะปลอดภัย ปลอดภัย ครับวันนี้ก็ใช้เวลาอาวุโสมาเยอะแล้วอะก็ ขอบคุณอาวุโสที่ติดตามทุกๆคลิปนะครับแล้วก็หากพูดไม่ชัดเจนผิดพลาดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขออาวุโส ให้อภัยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ